ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับผมนะฮะเรามาเปิดคลิปกันที่โลกแรกกันนั่นเองนะครับผมนะฮะหลายๆคลิปเนี่ยเปิดคลิปกันที่โลกสามโลกสองจนเบื่อแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเป็นคลิปวิดีโอเอ่อเฮีย ตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะมันบินมาต่อหน้าต่อตากูเลยนะครับผมนะกูตกใจหมดเลยคุณผู้ชมโอ้เกินปุยบุยเลยครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะผมนะไปดู spoil อะไรบางอย่างนะครับผมนะที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมนะฮะเป็นอะไรนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยแล้วกันนะครับผมนะแต่ก่อนไปนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะไป เราตัดภาพมากันที่หน้า Twitter ของ ไอ พี Inda กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอแสนสุดจะสั้นนะครับผมนะก็คือแบบว่าเอ้ยมันเป็นคลิป spoil เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมนะฮะมันก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแต่เขาบอกว่าการอัปเดตครั้งต่อไปนี้หรืออัปเดต ยี่สิบเอ็ด ที่จะมาถึงนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่ผลคิสึเนะผลเดียวนะครับผมนะฮะมันยังมีอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่มีระดับความโหดเนี่ยเทียบเท่ากับผลมังกรที่ยังไม่ตื่นหรือว่ายังไม่ rework นั่นเองนะครับผมนะฮะมันจะเป็นผลอะไรกันนั้นนะครับผมนะพี่ก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับผมนะฮะเออซึ่งเราไม่รู้หรอกนะครับผมนะว่าผลที่จะมาคู่กับผลคิสึเนะเนี่ยมันคือผลอะไรนะครับผมนะแต่ในอัปเดตต่อไปนะครับผมนะหรือว่าอัปเดต ยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็นผลคิสึเนะที่โดดเด่นที่สุดนั่นเองนะครับผมนะแสดงว่ามันมีผลหลักแล้วก็มีผลรองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะมาโอเคผมนะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมนะเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะขออนุญาตแปลกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะจะได้ชัดเจนไปเลยนะคุณผู้ชมฮะหลังจากแปลออกมาแล้วนะครับผมนะเขาบอกว่าแทบรอไม่ไหวนะครับผมนะที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเรากำลังทำอาหารอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมนะผลคิสึเนะเป็นผลปีศาจนะครับผมนะที่ได้รับความพยายามมากที่สุดนับตั้งแต่ Blox Fruits เปิดตัวมาเลยนะครับผมนะเราเกือบจะขัดเกลามันเสร็จแล้วนะครับผมนะต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างสั้นๆของการเคลื่อนไหวเป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือเรื่องของใครก็ว่ากันไปนะครับผมนะชิโบชิเบะนะครับคุณผู้ชมและนี่คือรูปภาพประกอบนั่นเองนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับ skill ต่างๆของเขานะครับผมนะซึ่งไม่รู้ว่านี่คือ skill ของอะไรนะครับผมนะจะอาจจะเป็น skill X ไหม skill Z หรือเปล่าหรือว่า skill ที่สอง skill ที่สามอันนี้ก็ไม่ทราบเลยนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นว่าเฮ้ยกินผลปีศาจไปแล้วเนี่ยนะครับผมนะอาจจะมีหางโผล่ออกมาหรือว่ากำลังกด skill ใช้อยู่อาจจะมีหางเด้งออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้ากิจเกมมิ่งมันมาอีกแล้วเหรอเนี่ยครับผมนะฮะเขาบอกว่ารอไม่ไหวแล้วอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่โอ้โห บอกเลยนะครับผมนะฮะว่าทางด้านของผลปีศาจใหม่นี้อาจจะมีการทุ่มเทเกิดขึ้นนะครับผมนะอาจจะเป็นผลระดับ mythical ที่แบบว่าโหดโหดตึงๆเลยก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะเพราะว่าระดับความโหดเนี่ยอาจจะติด top หนึ่งในสามผลที่โหดที่สุดเลยก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่รู้หรอกนะครับผมนะก็ขอให้มันอัปเดตมาก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะซึ่งไม่รู้เลยว่าเวลามันแปลงร่างมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาหน้าตูดยังไงนะครับผมนะฮะอาจจะกังๆไหมหรืออาจจะสวยกว่าเดิมหรืออาจจะเผื่อแบบว่ามีการ rework ด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะฮะโดยรวมแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมนะก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะชอบไม่ชอบยังไงนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่มีเวลาในการติดตามข่าวสารแบบนี้หรือว่าไม่มีเวลาในการหาข่าวสารแบบนี้เนี่ยสามารถติดตามช่องของพี่ได้เลยนะครับผมนะฮะเมื่อมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆพี่จะมาอธิบายแล้วก็จะมา spoil แบบนี้ให้ฟังนั่นเองนะครับผมนะเป็นสาระข้อมูลของเกมโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วกันนะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเมื่อไรจะอัปเดตอ่ะ
So you're still thinking.